โอเคครับผมอากาศสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่ช่องบนไทม์สล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่กับฮิมอนอีกนะฮะคนดีคนเดิมนะกันนะฮะไอเชี่ยมันง่วง <laughs> วันนี้เราอยู่กับ lucky neko กันเหมือนเดิมนะครับผมมาไปกันเลยดีกว่านะครับผมวันนี้เอาเศษมา20 บาทนะครับผมนะ ไม่ได้ตั้งใจเอามาแต่อย่างใดนะครับผมมัน <laughs> เหี้ยไปแตกเกมอื่นมาชิบหายเอ้ย ก็เหลืออยู่เท่านี้แหละครับทุกคนมาวัดดวงกันหน่อยแล้วกันนะได้10รอบพอดีมาไอ้เหี้ยแตกไม่ดีโอ้โห scatter ไอ้สัตว์เกือบแล้วมาขึ้นมาสี่ ยัดเคมา ยัดเค ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคนน่ารักเลยสัตว์เหลือ2กับ2โอ้อุ้ยไอ้เหี้ยคูณ10แต่ต้นอย่างนี้ก็สวยสิครับน้องๆไอ้เหี้ยนึกว่าจะไม่ได้คลอดซะแล้วคลิปนี้กูไอ้สัตว์นึกว่าจะจบเจ้าอุ้ยได้ บูอุ้ยคมแดงสาลายเบิ่มเบิ่มเลยมายังสวยอยู่ขึ้นมา67 บาทแล้วนะครับผมโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกูมาจัดตอนง่วงๆเลยดิ <laughs> บึ้มขึ้นไปโอ้ยแบบกะจะนอนแล้วนะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหอันนี้เราก็อยู่เวลา ตี 5แล้วนะครับผม ตี 5กว่าๆแล้ว ตี 5เท่าไหร่เนี่ย ตี 5:15แล้วนะครับผมนะไอ้เหี้ยมันเป็นเวลาที่แบบว่า ไอ้เหี้ยตาจะปิดแล้วอะแบบว่ามันเหลือแบบ <laughs> เล่นเหี้ยยังไงก็ไม่แตกก็เหลืออยู่20นี่แหละครับผมก็เลย มายัดให้ดูนะครับผมไอ้เหี้ยเสือกฟุกเข้าสกัดเฉยเลยไอ้หน้าเน่าเฮ้ยคูณ18มาฮะคูณ20โอเคเจด้วยต่อว่าเคด้วยมาฮะ เคด้วยคิวด้วยก็มาฮะเหี้ยอะไรด้วยวะตอนเนี้ยสาหร่ายด้วยก็มาครับผมวายช่อง3อุ้ย10คิวมาต่ออุ้ยคอมโบบึ้มว่ะ ไอ้เหี้ยอุ้ยโคมแดงต่อบึ้มมาคอมโบบึ้มนะคูณ26เข้าไปแล้วเจมาต่อครับผมเคว่าไงช่อง3อุ้ยสแกตฟรีใน สแกตฟรีในฟรีในฟรีอุ้ยเคด้วยมาลุ้นต่อ สาหร่ายช่อง3สาหร่ายช่อง3สาหร่ายช่อง3สาหร่ายอุ้ยมา ไอ้กูวะโอ้คุย ไอ้เหี้ย กูลุ้นสาหร่ายช่อง3ไอ้สัตว์สแกตลงมาเฉยถ้ากูลุ้นสแกตได้เหี้ยแม่งไม่ลงหรอกกูเชื่อเลยอีสัตว์เลยเชื่อ ไอ้เชี่ยเอาซะตาสว่างแล้วครับแต่ก็อาการง่วงก็ยังเหมือนเดิม <laughs> ไอ้เชี่ย นี่ไงพอได้ฟรีในมันก็จะปั่นทิ้งปั่นขว้างเงี้ยมันแปลกๆนะเวลาได้ฟรีในทีไรมันจะปั่น มาเก็บคูณไปขอบึ้มไม้เดียวพอขอบึ้มไม้เดียวพอ มาเก็บไปขอบึ้มเลยขอบึ้มเลยไอ้เหี้ยไอ้ฝัดมาดะหลอกแรกโคตรโคตรปังกูบอกเลย ไอ้เหี้ยเกือบแล้วเกือบหลับแล้วพอดีกูก็แข็งพอตัวผมก็ได้นะก็สดอยู่ก็มาสิ <laughs> ไอ้เหี้ยนั่นไงปั่นทิ้งปั่นขว้างคูณ40เข้าไปแล้วฮะ เหลืออีก2รอบมาฮะสาหร่ายคูณ42คูณ42 โอ้โหได้50ได้50สตางค์ก็ยังได้25 บาทนะลาฟรีอะโอ้โหไอ้เชี่ยมันไม่เข้าเบิ่มๆเลยเหมือนแบบว่าไอ้เชี่ย10รอบหลังเนี่ยได้มาอยู่50 บาทแบบ ไม่ได้สนตีนที่อะไรเลยก็ฟรีในก็เป็นอย่างนี้นะผมมาไอ้เชี่ยทุนหนาขึ้นมาเลยเทียวตัวพองเลยมายี่เลยแล้วกันนะครับผมถ้ามันจะมาเบิ่มบั่มขนาดนี้ลุยเลยแล้วกันมา โอ้โหอุ้ยไอ้เชี่ย คูณ4ไปสิครับโอ้โหได้อีก300เยัดเคมาคิวต่อไอ้สัตว์มันแปลกๆนะอุ้ยสาลายต่อยี่ combo แปลกๆนะวันนี้ combo บึ้มเลยนะ combo บึ้มมาดิเฮียเจ๊ว่าช่องละอุ้ยไอ้สัตว์ผัดแค่ช่องขาดแค่ช่อง2พัดไอ้เวเลย จากสภาพกูอย่างศพเมื่อกี้ไอ้เฮียจะล่วงโอ้โห996เลขโคตรสวยไอ้หน้า ดีอ่ะดีดีเฮียเลยเนี่ยดีไปแล้วเนี่ยมึงดีเกินไปแล้วเนี่ย หลังๆกูกลัวอุ้ยสาไอ้ประดิษฐ์สวยสวยโอ้โหขนาดไม่มีคูณโอ้ย เคด้วยก็ไม่มา ควรดอนมาฮะมี998ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้น4ได้นะครับผมขาด2 บาทเองไม่เป็นไร โอ้ยน้ำก็หิวโอ้โห คอแห้งเลยกู มาคิวสวยเจว่าไงอะ คิวมาต่อปลาดิบโอ้โหปลาดิบไม่ลงช่อง3ด้วยไอ้นรกมาฮะพัดสวยเจช่อง2เจโอ้โห เจยมึงอย่าทำอย่างนี้เมื่อกี้มาส่งมาแบบ กูขอสแกนแบบเมื่อกี้แบบไม้สี่ได้ป่ะไอ้เชี่ยแบบบึ้มบั้มอะบึ้มบั้มอะไหลๆแบบคูณๆอะ ไหลๆคูณๆไอ้หน้าอย่างงี้โอ้โหเวน มาสิมาสิ คิวมาฮะแมวเหมียวคูณ8ไปต่อ เจมาสวยฮะวายต้อง3ไปสิไอ้หนูวายอุ้ยได้ที่อะไรกองประดิบพัดช่องแรกพัดช่องแรกพัดช่องแรกพัดอุ้ย เชี่ยมาเป็นทุ่ง โอ้โหเกือบเต็มแผงไอ้วีนโอ้โหไอ้เชี่ยวันนี้มันเป็นอะไรมันลงมาดีแปลกๆว่ะไอ้สัตว์ตัวตกมันดีนะ คอมโบก็ไหลนะ โอเคเอาเรื่องอยู่แต่มันจะมาตายไม้สี่เนี่ยไม้สี่เริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไอ้เชี่ยใบแรกๆก็ดีจัดเลย เหี้ยหาเป็นดาวเป็นเดือนเลยกู มาสวยๆเอมาต่อ โคมแดงวะโอ้โหโคมแดงไม่อุ้ยมาได้ บึ้มไปคูณ4โคมแดงดันมาหนูโคมแดงดันมาสวยโบ๊ะไป เดี๋ยวที่จะติดคูณแดงปกติไอ้เฮียนี่มันออกยากจัดเลยนะที่มันแบบแถวบนมาโคมแดงแล้วช่องขาดช่องแรกเนี่ยปกติจะไม่เข้านะไอ้เชี่ยแต่มันก็ ไอ้เชี่ยแต่อยู่ไม้สี่นานแล้วนะ มึงจะให้กูแค่นี้จริงเหรอเพื่อน มึงจะหมดแล้วล่ะเพื่อน เราไหนบอกเราจะไม่ทิ้งกันไงเพื่อน บึ้มไปเอจบไปฮะเคมาสวยสวยหนู ไอ้เหี้ยง่วงมา AKJ AKJ คูณ2ไอ้เหี้ยภาษาอังกฤษแตกดีว่ะแตกแต่แถวหน้าล้วนๆเลยแถวหน้าล้วนๆเลยสกัดสกัดสกัดหรอ scatter scatter ไม่เอาไม่ลุ้นไม่ลุ้น scatter ไม่ลุ้น scatter เรียบร้อยสัตว์เอ้ยไม่ลุ้น scatter ไอ้ จบเลย บางทีกูพูดมันก็ไม่ต้องทำตามกูทุกอย่างก็ได้ เอาหน่อยหนูเอาหน่อยหนูเอาหน่อยหนูโอ้โหประดิษฐ์สวย ป่าดิบสวยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยสัตว์มา พัดโอ้โหพัดช่องสองไม่ลง แค่ โอ้ ยเหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเริ่มตึงเลยสัตว์ ปั่นฟรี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  มาติดแมวอุ้ยติดแมวฮะติดแมวคูณ2ไอ้หนู มาอุ้ยแมวคูณ6ขอไหลๆขอไหลๆติด scatter ด้วยติด scatter ด้วยเอามาดีๆอุ้ย มีทรงฮะมีทรง scatter มามีทรง scatter มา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  one more one more one โอ้โห เนี่ยเวลากูลุ้นตัวตรงๆ scatter แบบลุ้น scatter ตรงๆเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เคยจะเข้าเหี้ยเลยหรอก แต่เมื่อกี้มันไม่มีตัวต่อไงมันต้องลุ้น scatter ตัวเดียวอ่ะโอ้ย ไอสัตว์บทจะมามึงก็มาแบบ โอ้บทจะมาก็มาง่ายๆเงี้ยอ่ะมาสิครับอุ้ยเคด้วยสวยฮะ ไอ้เหี้ยเคอย่างสวยเมื่อกี้ อุ้ยสาลายเคอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเควายอย่างลื่นเลย ไอ้เหี้ยเคอย่างสวยสัตว์ มาอุ้ยสาลายดีสาลายดีโอเค คิวอุ้ยคิวอุ้ยต่อยันวายอุ้ยประดิบประดิบประดิบมาสวยยัดแค่โอ้โหเสียดายช่องสี่ โอ้ยช่องสี่ช่องห้าวะช่องห้านะมาอุ้ยเหี้ย อ้าวไอสัตว์ฟรีในอีกแล้วโอ้ย ไอ้เหี้ยวันมหากาพย์ฟรีในวะเนี่ย ต้องขอบคุณเศษ20นะครับผม เนี่ยผมมีทุกวันนี้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจุดเริ่มต้นเริ่มจากเศษตังเลยเนี่ยไอ้สัตว์อุ้ยไอ้เหี้ยแมวเป็นทุ่ง โอ้โหมาเคด้วยปดิบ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 ดันมา โอ้ยไอ้เหี้ยปดิบดันมาช่องสามก็ไม่มีสิ่งนี้ พัดละ คุณไปจับไปดูไอ้เหี้ยง่วง โอ้ ใจกูนี่อยากหยุดเล่นตอนนี้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยคมแดง 4,000 เลยเหรอ โอ้โห 4,200 ไอ้เหี้ยคมแดงไม่กี่ตัวเองเมื่อกี้ มาโชว์โชว์ดิโชว์ดิ ขอคมแดงกองอีกสักรอบได้ไหมเมื่อกี้มองไม่ทันอ่ะขอมาอีกรอบนึงขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงอีกรอบนึงโอ้ยเหี้ยนิ่งเลยไอ้เหี้ยอ่ะ เข้าละเข้าลูปของไอ้ เหี้ยอะไรฟรีไนละไอ้สัตว์ปั่นทิ้งไอ้เหี้ย เข้าลูปถือว่าเข้าลูปอุ้ยเจมาคูณ3 4สาลายช่องสองสาลายช่องสองสาลายช่องสองมาฟูยเหี้ย96มา3,200มีสักรอบไหมล่ะฟรีไนอ่ะมีสักรอบไหมล่ะ มีฟรีไนอีกสักรอบไหมล่ะ โอ้ย38โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยจะหาจะพูด กามล็อกนังกึกเลยเมื่อกี้กู อุ้ยสไลด์เสียดายอ่ะอุ้ยคูณ42อีก2รอบ โอ้ย scatter ลงมาทำไมกูจะแมวเลี้ยงเหี้ย คูณ50มา คูณ52เคคูณ52เอขอเอช่องแรกเอช่องแรกมาปาดิบปาดิบช่องแรกขอปาดิบช่องแรกปาดิบโอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้ศาสตร์ scatter ไม้ฟรีที่แตกมา20,000 What the fuck ไอ้เหี้ยเกือบหมดตัวเลยมั้งน่ะ โอ้โหดูเหลือผมเหลืออยู่900เมื่อกี้ไอ้เหี้ยแตกมา21,000มาเลยมี21,000 9อีก900เย็ดเค เฮ้ยไม่ใช่มี9มี800โอ้โหเหี้ยโคตรเอา จัดฝันดีเลยกูงานนี้โอเคผมก็คลิปนี้ขอ จบไปละเหี้ยง่วง <laughs> ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมไอสัตว์ไม่ไหวแล้วง่วง โอ้โหแต่วันนี้แม่งดีจัดเลยเดี๋ยวต้องมาซ้ำเวลาดีต้องมาซ้ำนะอ่ะมาไปละบ๊ายบาย